ทางเดลิเมลมีการรายงานข่าวเข้ามานะครับว่าตอนนี้อันฟาวเกลเซอร์หนึ่งในตระกูลเกลเซอร์เปลี่ยนใจไม่ต้องการที่จะขายสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกไปแล้วนะครับเนื่องจากแค่หยั่งเชิงเพื่อประเมินมูลค่าว่าตระกูลเกลเซอร์ของเขาจะได้รับเงินเท่าไหร่หากขายสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจริงๆในอนาคตขณะที่โจเอลเกลเซอร์น้องชายวัย 55 ปียังคงลังเลเกี่ยวกับการขายสโมสรเช่นกันนะครับแต่กระนั้นเขาก็พร้อมที่จะเปิดทางให้มีการขายสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทันทีหากได้รับข้อเสนอจำนวนเงิน 6,000 ล้านปอนด์ทั้งนี้ทางด้านผู้เข้าซื้ออย่างท่านชิคยัสซิมบินอามัดธานีพร้อมที่จะยื่นข้อเสนอสูงสุดเป็นมูลค่า 6,000 ล้านปอนด์ตามที่ตระกูลเกลเซอร์ต้องการแล้วนะครับพร้อมแผนโครงสร้างพื้นฐานของสโมสรรวมถึงขยายสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดด้วยและเงินลงทุนเพื่อเสริมทัพนักเตะใหม่อย่างไรก็ตามดีลซื้อขายสโมสรยังคงดำเนินการต่อไปนะครับยังไม่มีการล้มดีลแต่อย่างใดนะครับท่านผู้ชมครับ มาต่อที่รูเบนเนเวสมิดฟิลด์ทีมชาติโปรตุเกสวัย 26 ปีของวูฟแฮมป์ตันกันต่อนะครับล่าสุดทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เดินเครื่องเต็มสูบในการล่าลายเซ็นยอดกองกลางรายนี้มาร่วมทัพให้ได้ในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้แล้วนะครับสืบเนื่องจากบาร์เซโลนาก็เพิ่งจะล้มแผนการล่านักเตะรายนี้ไปแล้วด้วยนะครับก็คือตอนแรกเนี่ยรูเบนเนเวสเขาอยากย้ายไปเล่นให้กับบาร์เซโลนาแต่ทางบาร์เซโลนาไม่ต้องการตัวเขาแล้วนะครับเพิ่งจะล้มแผนนี้ไปแล้วนะครับผมเมื่อวานนี้เองทำให้สถานการณ์ตอนนี้แมนยูไนเต็ดขึ้นเป็นทีมเต็งหนึ่งที่จะคว้านักเตะรายนี้ไปร่วมทัพจริงๆเนเวสมีใจให้กับแมนยูไนเต็ดนะครับตอนก่อนหน้านี้เขาอยากไปเล่นให้กับบาร์เซโลนาถ้าเขาไปได้ครับถ้าเกิดว่าเขาไปไม่ได้เนี่ยก็จะเปลี่ยนเป้าหมายมาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแทนนะครับท่านผู้ชมครับสื่อเดลี่เมลรายงาน